เครื่องบินขนส่งสินค้าบรรทุกสินค้าประมาณร้อยตัน ออกจากสนามบินเอ้อโจวฮวาหูมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของจีน มุ่งหน้าสู่ประเทศเบลเยียม ถือเป็นการเปิดเส้นทางการบินเพื่อขนส่งสินค้าระหว่างประเทศครั้งแรกของสนามบินเอ้อโจวฮวาหู เอส เอฟ Airlines ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าทางอากาศรายใหญ่ที่สุดของจีนระบุว่า ในช่วงแรกจะมีเครื่องบินขนส่งสินค้าระหว่างจีนยุโรป สอง เที่ยวบินต่อสัปดาห์ คาดว่าจะขนส่งสินค้าทางอากาศได้กว่า สี่ร้อย ตัน
场也是我们欧洲的一个物流的核心的一个枢纽，给 欧洲 的整个区域的辐射传到全美。它包括鄂州的话，国际的网络的
ผู้อำนวยการของเอสเอฟ Airlines หูเป่ย Logistics Core Hub บอกว่า สนามบินลีกในเบลเยียมเป็นศูนย์กลางการขนส่งในยุโรป
通道。
ด้วยความร่วมมือของทั้งสองสนามบินจะช่วยทำให้การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศสะดวกและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น สนามบินเอ้อโจวฮวาหูเปิดให้บริการในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง เป็นสนามบินศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางอากาศ คาดว่าภายในสิ้นปีนี้จะเปิดเส้นทางขนส่งสินค้าภายในประเทศ สี่สิบ เส้นทาง และเส้นทางขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ สี่ถึงหก เส้นทาง